สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการผู้หญิงคิดเป็นค่ะแต่วันนี้ก็กลับมาเจอพวกเราสองคนอีกครั้งหนึ่ง
ผู้หญิงคิดเป็นค่ะ เอ้ายังไม่เลิกเหรอมุนินมุตาเนี่ย
เออไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้เขาเป็นแฟชั่นกำลังเทรนด์น่าจะเทรนด์ได้อีกระยะหนึ่งนะคือมันสวยนะคุณผู้ชมแล้วมันเหมาะกับเทรนด์หน้าหนาวพอดีไง
ได้อีกระยะหนึ่งใช่ไหม ใช
เพราะว่ามันจะเป็นชุดส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระโปรงยาวๆใช่ไหมแล้วก็จะเป็นเสื้อแบบว่าเป็นเสื้อไหมพรมถัก
่ ค่ะ ผิว
แต่ก็ไม่ได้ไหมพรมแบบเทอะทะไงเป็นไหมพรมแบบว่าโผล่แขนนิดนึง
อื
ทำให้เห็นแบบว่าทรวดทรงเห็นถึงความทันสมัยแล้วก็แฝงไปด้วยความอ่อนหวานในขณะเดียวกันก็อบอุ่น
ม ค่ะ ใช่
นี่ใครไม่มีแฟนก็มีเสื้อให้อบอุ่นหัวใจกันไปแทนละกันนะคะ
อบอุ่น นะก็ได้เป็นแฟชั่นเก๋ๆนะคะที่รายการเราเนี่ยจะนำมาฝากกันอยู่เสมอบางคนลุ้นนะเอ๊ะวันนี้จิ๊กซอว์พี่ขวัญจะใส่ชุดอะไรกัน
อืม ค่ะ จะมาธีมเดียวกันไหมหรือแหวกธีมกันอีก
ใช่นะก็ลุ้นๆกันอยู่ทุกๆวันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าวันนี้ก็เป็นธีมคล้ายๆกันเนาะอาจจะเป็นแบบชุดพริ้วสวยๆหน่อย
นะ ค่ะ ใช่ หน้าตาดีเหมือนกันไอ้ยะนะจิ๊กซอว์วันนี้วันอะไร
นี่ วันนี้วันอะไรอะ
วันพุธที่19 ธันวาคม
จำ นึกว่า นึกว่าจะถามว่าวันพิเศษอะไร
แต่มันพิเศษจริงๆจิ๊กซอว์รู้เปล่าเขามีข่าวลือแบบอ้างกันมานานมากเลยนะเกี่ยวกับเรื่องของวันทำนายวันสิ้นโลกโดยเฉพาะมีครั้งหนึ่งที่แบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตและเป็นที่กล่าวขานโจษจันกันมากคือในเรื่องของปฏิทินของชนเผ่ามายาซึ่งเป็นชนเผ่าพื้นเมืองคนเผ่าหนึ่งของโลกใบนี้นะคะเขาบอกว่าในปฏิทินของชนเผ่ามายาเนี่ยจะกำหนดให้เหลือแค่วันที่21ธันวาคมปี2012
พิเศษยังไง ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
ซึ่งถ้าเกิดวันนี้วันที่19 20เรามีเวลาดำเนินชีวิตอยู่บนโลกวันเดียวอะแล้ววันที่21ก็แบบเขาบอกว่ามันจะเป็นวันสิ้นโลกเออเชื่อไหม
ไม่กี่วันอะ วันสิ้นโลกในกรณีนี้คือแบบโลกแตก
ใช่โลกแตกคือแบบสิ่งมีชีวิตจะอยู่บนโลกใบนี้ไม่ได้
น้ำท่วมโลกหรือว่าอะไรยังไง เหมือนยุคไดโนเสาร์เหรอ
อะไรประมาณนั้นหรือเปล่า
อุ้ยถ้าเป็นอย่างนั้นนี่
คนก็จะมีฟอสซิลจิ๊กซอว์ขุดแล้วเจอโอ้เมื่อ20,000ปีผ่านไป
<laughs> นานไปนะ
เออฟอสซิลจิ๊กซอว์เชื่อป่ะเชื่อป่ะ
เฮ้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นนะจิ๊กซอว์เชื่อไหมจิ๊กซอว์ไม่เชื่อนะ จิ๊กซอว์รู้สึกใช่รู้สึกเป็นการทำนายอย่างเงี้ยเพราะว่าทำนายก็คืออาจจะมีการคาดคะเนว่าอาจจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าถามว่าจะมีการเกิดขึ้นจริงไหมอาจจะมีเกิดขึ้นบ้างจากภัยธรรมชาติต่างๆที่เราเห็นแต่ว่าคงจะไม่แตกหรอก
หรอ อืม ค่ะ อืม แต่มันก็น่ากลัวนะมีเหตุการณ์แบบสึนามิไม่เคยเกิดก็เกิด
อืม แต่ก็มีครั้งหนึ่งที่เขาก็ทำนายก่อนหน้านั้นไม่ใช่เหรอว่าจะมีโลกแตกอะไรทุกอย่างแต่ว่าก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แผ่นดินไหวแผ่นดินถล่ม เออใช่ ค่ะก็มีหลายแขนงนะเป็นแบบบางศาสนาก็บอกนะหรือแม้กระทั่งพวกนักพยากรณ์ต่างๆอย่างนอสตราดามุสอย่างเงี้ยโอ้โหเริ่มแบบว่าหลายครั้งหรือว่ามีพวกผู้นำทางปรัชญาศาสนาต่างๆก็มีการพูดถึงวันโลกแตกเหมือนกัน่นะเราก็ไม่รู้นะว่าจะมีจริงหรือไม่มีจริงเดี๋ยวก็คอยดูกันต่อไปละกันที่สำคัญก็คือว่าทุกๆวันนะคะก็ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทนะแล้วก็ทำทุกวันให้ดีที่สุดนะใครที่ยังไม่เคยได้มีโอกาสทำความดี
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช ค่ะ ค่ะ
เอานะเหลืออีก2วันทำดีมันให้เต็มที่เลยเดินผ่านใครก็ทำดีกับทุกคนกันเข้าไป
ไหว้ทุกคน
ถึงแม้โลกมันจะไม่แตกแต่เชื่อว่าจะมีสิ่งดีๆบนสังคมเกิดขึ้นแน่นอน
ใช่ค่ะ
นะคะใครที่ยังไม่มีโอกาสได้กอดได้บอกรักคุณพ่อคุณแม่นะคะก็อาศัยช่วงวันนี้แหละไม่ต้องเขินนานไงเกิดมันแตกจริงๆก็เขินแป๊บเดียวใช่ไหมแต่ถ้ามันไม่แตกขึ้นมานะคะแน่นอนเลยว่าครอบครัวของคุณจะต้องเต็มไปด้วยความรักแล้วก็ความอบอุ่นของคนในครอบครัวแน่นอนเลยนะคะเอาล่ะวันนี้เราก็เลยมาตั้งประเด็นกันเกี่ยวกับเรื่องของเนี่ยวันทำนายเรื่องวันสิ้นโลก
ใช่ ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
วันที่ 21 ธันวาคม 2012 นี้นะคะจะถามว่าถ้าสมมติว่าสมมตินะสมมติเฉยๆถ้าสมมุติว่ามันเป็นจริง
อืม
ถ้าวันพรุ่งนี้โลกจะแตกจริงๆวันนี้คุณจะทำอะไร
ค่ะ
จิ๊กซอว์จะทำอะไร
อืม จิ๊กซอว์จะทำอะไรเหรอจิ๊กซอว์ก็คงจะทำสิ่งที่ตัวเองมีความสุขที่สุดอยู่กับครอบครัวเอาเป็นนางเอกอยู่แล้วอะ
อย่างเช่น เออ เออก็ดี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 
<laughs> ไม่อยู่กับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่คนที่เรารักทุกคนแล้วก็ทานอาหารอร่อยๆพูดคุยกันอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยคงมีความสุขแล้วก็ถ้าสมมติว่าโลกแตกจริงๆนะก็
เออ
ไปด้วยกัน
เนาะอยู่กับคนที่เรารัก
อยู่กับคนที่เรารักใช่
เออก็ดีเลยเพราะว่าวันศุกร์ก็วันที่20เย็นวันศุกร์หลังจากเจ็ดจากรายการเราเสร็จแล้วก็กลับต่างจังหวัดเลยขานุของเธออะ
ค่ะ ใช่ <laughs> ขานุ
กับขานุอะ
กับขานุแล้วพี่ขวัญล่ะ
เออ ของพี่ก็คงจะคล้ายๆจิ๊กซอว์ค่ะแต่ว่าคงจะแบบว่าเป็นการแบบนัดหมาย
ค่ะ
คือมาประชุมกันโดยนัดหมาย
<laughs> ประชุมโดยนัดหมาย
เออคือแบบว่ามารวมตัวกันแล้วก็แบบทำอาหารคือปาร์ตี้อะแต่ไม่ได้ปาร์ตี้เยอะเดี๋ยวเผื่อตังค์หมดแล้วโลกไม่แตกเดี๋ยวงานเข้าแต่แบบว่าคือคงจะแบบรวบรวมกันแล้วคงมีโอกาสได้แบบพูดคุยกันแบบว่า
ค่ะ อืม
ใครที่ทำผิดต่อกันก็แบบว่ามีโอกาสที่จะขอโทษกันได้มีโอกาสกอดกันใช้เวลาก็ถ้าอยากจะถ้าเกิดตายจริงๆก็อยากจะตายกับคนที่เรารักนะ
ค่ะ พอขอโทษกันสำนึกผิดสารภาพผิดกันปุ๊บไม่ตอบปุ๊บโกรธกันใหม่
พอโลกไม่แตกปุ๊บก็โกรธกันใหม่เอ
<laughs> อ๋อนี่เหรอเธอนี่เองที่ทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ นะเออนะคะแล้วคุณผู้ชมล่ะคะถ้าสมมติว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยโลกแตกจริงๆคุณผู้ชมจะทำอะไรในวันนี้นะคะก็สามารถที่จะพูดคุยกับเราสองคนนะคะผ่านทางรายการได้ค่ะง่ายๆเลยเพียงแค่พิมพ์
ค่ะ อืม
BP ตัวใหญ่ทั้ง2ตัวตามด้วยคำตอบของคุณแล้วส่งมาที่หมายเลข
ค่ะ
4890011 ค่ะเดี๋ยววันศุกร์นี้นะคะคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีได้รับเครื่องสำอางจาก BSC กันไปค่ะ
ค่ะหรือว่าจะโทรเข้ามาพูดคุยร่วมกับเราในรายการนะคะที่02ค่ะ9363202นะคะและ02 936 3203ค่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรายังคงตามติดเกาะติดในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของวันสิ้นโลกอยู่หลายๆคน่ก็แบบจินตนาการภาพไม่ออกนะเฮ้ยโลกมันจะแตกยังไงมันจะแบบฉีกแควกเหมือนกระดาษขาดไหมเอ๊ะ
อืมใช รู้ว่าแล้วปัง
หรือระเบิดตู้มเหมือนกับแบบประทัดเอ๊ะหรือว่าน้ำจะท่วมโลกหรือจะอะไรต่างๆนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีข้อมูลมาฝากกันค่ะ
เออ